แจกก็แล้วกินก็แล้วก็ยังเหลืออีกหลายตันจะเก็บรักษากันยังไงดีครับเนี่ย
ที่บ้านราชเมืองเรือหรือว่าราชธานีอโศกแห่งนี้นะครับก็มีพื้นที่ในเกษตรกรรมเนี่ยจำนวนหลายแห่งนะครับแล้วก็เพาะปลูกพืชหลายชนิดเลยนะครับอย่างตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ฟักทองริมแม่น้ำมูลเลยนะครับแล้วผลิตผลจากฟักทองเนี่ยก็ออกมาจำนวนมากเลยนะครับนอกจากเอาไปรับประทานแล้วก็เอาไปแจกจ่ายแล้วก็ยังมีปริมาณเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการถนอมรักษาฟักทองเอาไว้เพื่อให้มีอายุยืนยาวสามารถเอามาประกอบอาหารได้ในอนาคตกันนะครับ
ฟักทองที่ยังไม่ได้นำมาประกอบอาหารจำนวนมากวางรวมกองไว้อย่างนี้อยู่ได้อีกอย่างมากก็ประมาณเพียงแค่หนึ่งเดือนหลังจากนั้นเนื้อฟักทองก็จะขาดคุณภาพอาจจะเหี่ยวอาจจะเน่าไปนะครับเราจึงต้องมีวิธีการที่จะเก็บรักษาฟักทองเหล่านี้ให้เป็นวัตถุดิบที่อยู่กับเราได้นานมากกว่าหนึ่งเดือนตัดขั้วฟักทองให้สั้นลงก่อนนะครับถ้าหากว่าเป็นพืชผักที่มีขนาดเล็กเราอาจจะใส่ลงไปในถุงสูญญากาศแต่ว่านี่ฟักทองมีขนาดใหญ่ครับเราเลยจึงต้องนำมาหุ้มห่อด้วยพลาสติกใสแล้วก็ติดเทปกาวใสให้เรียบร้อยให้แน่นหนานะครับจากนั้นเราก็จะนำฟักทองที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกใสเรียบร้อยนี้แล้วนะครับไปใส่ไว้ในห้องเย็นครับก็จะสามารถเป็นการถนอมรักษาฟักทองนี้ให้มีอายุยาวนานออกไปได้มากกว่าหนึ่งเดือนนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ประกอบอาหารในช่วงที่เราไม่สามารถปลูกฟักทองได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้ปลูกฟักทองยังไม่มีผลผลิตฟักทองแต่ แต่เราก็จะมีเมนูอร่อยๆที่ทำจากฟักทองไว้กินตลอดปีเลยนะครับ